สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสันติเกตคีรีรักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรันดาคำสมหมาย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ
วันนี้นะคะเรามาลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการปลูกพืชน้ำน้อยให้ได้มาตรฐานปลอดภัย เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แปลงเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้เราอยู่ที่ตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มแปลงใหญ่ทั่วไปพืชผักหมู่ที่ แปด ของตำบลทุ่งโป่งนั่นเองค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้นะคะ ให้เกษตรกรที่ประสบภัยนะคะ ในฝูงทิ้งช่วงและอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วัตถุประสงค์ข้อถัดมานะคะ จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองนะคะ และวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายของโครงการนี้ก็คือว่าให้เกษตรกรนะคะ มีความรู้ในเรื่องของมาตรฐาน จี เอ พี ในพืชผักของตัวเอง
ค่ะ และหลังจากที่เกษตรกรนะคะได้รับการอบรมถ่ายทอดความรู้และรับมอบปัจจัยการผลิต ซึ่งได้แก่เมล็ดพันธุ์ผักเชื้อราไตรโคเดอร์มา บี ที และสเลนกรองแสงนะคะ เราก็จะมาสอบถามความพึงพอใจจากเกษตรกรกันค่ะ
อ่าโครงการพืชน้ำน้อยที่ทางเกษตรอำเภอเพิ่นมาส่งเสริมอะค่ะก็มีประโยชน์ต่อเกษตรกร มากเลยเพราะว่าหยัง สำหรับของตัวเกษตรกรเองนี่คือ ได้รับผลประโยชน์จากที่ว่าจั่งเพิ่นเอาเมล็ดพันธุ์มาให้มันก็ตรงกับที่เราสิเฮ็ดส่งโรงแพ็คผัก กับผ้าสแลนที่เราสิมาคลุมแปลงผักคลุมผักนี่ใช้มาใช้เป็นช่วง หน้าร้อน หน้าร้อนนี่คือต้องการมากเลยค่ะสแลน เพราะว่าหยังเวลาออกดอกมันสิบ่จับดอก แต่เราก็มีสแลนจับ แล้วก็ สมาชิกเขามีนี่ประมาณยี่สิบคนเนาะค่ะจาก มันก็ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ครบทุกคนแต่ว่าอยากให้มีโครงการต่อให้เกษตรกรได้ครบทุกคนเพราะว่าผลผลิตสิได้ส่งต่อเนื่องให้ลงแพ็คของกลุ่ม
รายได้แต่ละมื้อนี่พ่อบอกได้บ่น้อว่า
รายได้กะกะบางมื้อก็ได้เป็นพันหัวหน้า
ว่า
จ้า ฟัก
ได้หลาย
ค่ะ
ค่ะจะเป็นคนที่เขาร่วมโครงการพืชน้ำน้อยของเฮาเนาะของตำบลทุ่งโป่งที่นี่อยากจะถามว่าพืชปัจจัยที่เฮาได้รับสนับสนุนมานี่เป็นเฮาปลูกลงในพื้นที่ของเฮาเนาะเฮามีการจัดการ
ค่ะ
ผลผลิตเฮาจั่งใดเนี่ยค่ะค่ะ
นี่คือ มีตลาดรองรับก็มีอันหลักๆก็คือ โรงแพ็คผักตำบลทุ่งโป่ง
อ่า
แล้วก็ตลาดเขียวขอนแก่น ตลาดเขียว
อืม
โรงพยาบาลอุบลรัตน์ แล้วก็ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็แม่ค้าทั่วไป
โอ้โหตลาดเฮานี้มีหลักๆก็จะเป็นโรงคัดผัก ของกลุ่มเฮาแล้วนะคะเดี๋ยวผลผลิตเฮาล่ะค่ะมาตรฐานอ่าเป็นจั่งใดแหน่มาได้รับมาตรฐานบ่
ผลผลิตที่อยู่ในสวนนี่คือได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ทุกตัวค่ะ
โอ้ สรุปก็คือว่าทุกอย่างที่เราปลูกในพื้นที่ของเราเนี่ยได้มาตรฐาน จี เอ พี ครบเนาะ
ค่ะ
สุดยอดมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พืชน้ำน้อยทุ่งโป่งเฮ้